สวัสดีค่ะ วัน Local Insight มาที่ประเทศไทยอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาเข้าไปดูตำนานของการมีฝิ่นในประเทศไทยหอฝิ่น อุทยานสามเหลี่ยมทองคำจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปรับชมกันเลยค่ะ
Hi guys, this is Gift Thongpia, Missus D C America twenty twenty-two. I would like to invite you to come tour Thailand along with me. Thailand is a beautiful country full of exotic nature, culture, and story of growth and abundance. I am so proud to share this trip with you, and it is good to be home.
สวัสดีค่ะ Gift Thongpia Hughes, Missus D C America. Today I am here at the Golden Triangle, but especially at the Opium Museum with Kun Pachari. So this museum is actually a private owned. She started this museum by just starting the antique shop because of a lot of tourists in between. As you know, this is the Golden Triangle. It's between Myanmar, Thai, and Laos. Some people come by together, they go by, you know, แม่น้ำโขง for everyone to come in and see what is opium look like and what is the whole history of it.
คุณแม่พัชรีนะคะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งหอฝิ่นแห่งนี้ค่ะ ได้รับความรู้จากท่านนะคะในการทัวร์หอศิลป์ในครั้งนี้ค่ะ
This area, I'll explain this is แม่น้ำโขง River. Yeah. So
ตรงนี้ใช่ไหมคะคือสามเหลี่ยมทองคำค่ะ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างพม่า ลาว แล้วก็ชายแดนของประเทศไทยค่ะ ต่อมาคุณแม่ก็จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางของฝิ่นนะคะ ก็เล่าโดยละเอียดเลยนะคะว่าการเดินทางของฝิ่นเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหนแล้วมาที่ประเทศไทยได้ยังไงค่ะ
มีสองร้อยกว่าสปีชีส์
ตามที่คุณแม่บอกเลยนะคะ ดอกฝิ่นเนี่ยค่ะ มี สองร้อย กว่าสปีชีส์แน่ชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาจากภาษาละตินคำว่า somni นี่แปลว่านอนหลับหรือง่วงเหงาหาวนอนนะที่ได้รับสารหรือว่าคนที่เสพฝิ่นเนี่ยจึงมีอาการง่วงเหงาหาวนอนค่ะ ในนิทรรศการก็ยังบอกอย่างละเอียดเลยนะคะ เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวฝิ่นนะคะ แล้วก็เวลาที่สุกงอมของฝิ่นนะคะ
อันนี้เป็นหุ่นนอนสูบฝิ่นนะคะเขาจะมีท่าพิเศษของเขาคือเอาส้นเท้าอุดรูทวารเกิดความสุขสมที่สุด
อือหือ เวลาเขาสูบฝิ่นน่ะเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้านักเลงฝิ่นจริงๆจะรู้จักท่านี้
ยังเปิดเผยนะคะว่าคนที่สูบฝิ่นเนี่ยเขาก็จะมี position ประจำตัวของเขานะคะ ก็คือเอาส้นเท้าเนี่ยอุดไปที่รูก้นหรือว่ารูทวารหนักเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะทำให้การสูบฝิ่นเนี่ยมีอรรถรสมากขึ้นหากใครสนใจหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องฝิ่นนะคะ คุณแม่พัชรีสามารถให้คำตอบได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ขาวกับแดง
ม่วงจะมีแซมนิดๆที่เขาจะเอาไว้
พี่เก็บคลิปเลยค่ะเก็บคลิปเลย
เสพเป็นยา เอาไว้เต้นผีไหว้ผี
มันงามหมดอะเจ้า นี่แหละมันเป็น poison
มันมีแดงแกม ขาวอีกแล้วก็ชมพูแกมขาว
I didn't know. Beautiful. So beautiful. It looks so beautiful, but it's all poison. Compare with the woman beautiful but poison นี่แหละ
แหมพี่กิฟต์พี่เคที่เขาก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยค่ะว่าผู้หญิงเราเนี่ยก็อาจจะเปรียบเสมือนดอกฝิ่นก็ได้ค่ะ สวยงามบานแรกแย้มนะคะ แต่ก็แฝงไปด้วยพิษร้ายค่ะ
ให้เห็นว่าชาวเขาแต่ละเผ่าเนี่ยทำการเกษตร
You looks nice here.
เดือนไหนทำอะไร
This is the main garden.
ต่อมาเราก็มา
It's very beautiful and large, and you can walk deeply.
ดูกันที่ชน เผ่าต่างๆนะคะ เป็นปฏิทินค่ะที่จะแสดงว่า
And so we continue to the market.
แต่ละเดือนน่ะเขาทำอะไรกัน แล้วแสดงให้เห็นฤดูกาลการเก็บเกี่ยวของฝิ่นนะคะ
You mean
No no
ไม่ใช่นี่เป็นตุ้มน้ำหนัก
อ๋อตุ้มน้ำหนักตุ้มน้ำหนัก for
ที่เราใส่ข้างหนึ่งของตาช่าง
Standard weight
standard weight for
จากฝิ่นแล้วเนี่ยก็ยังมีของโบราณอย่างเช่นถ่วงน้ำหนักลักษณะต่างๆนะคะ ก็มีลวดลายหลากหลายรูปแบบมีสีสันแล้วรวมถึงความหมายของแต่ละอันที่แตกต่างกันค่ะ
เหลี่ยม
เป้งพวกนี้เขาจะต้องมีมาตรฐานหรือการรับรองจากราชสำนักนะคะ
มีสแตมป์
อันไหนเข้าเกณฑ์ผ่านเขาก็จะประทับตาไว้ซึ่งอันนั้นก็จะประทับเป็นแฉก
อืม
ส่วนอันนี้เป็นเป็นล้วงเขาเรียกว่าคล้ายๆตัว W อะค่ะเวลาซื้อขายกันก็จะก้อนเป็นก้อนใหญ่
อือหือราคาประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย
ตอนนี้ถูกค่ะ
รู้เหรอ
อ่าตอนนี้ตั้งแต่โควิดมานี่ฝิ่นลดแสนมาเป็นสองสามหมื่นเลย
อืม
ที่เรารู้กันนะคะ ฝิ่นก็นำมาใช้ในทางการแพทย์ได้นะคะ
She just saying that um, when they look at over, you know, um, the bird eye, uh, you can see where is the location of the landfill for the opium, and especially Thailand, they try to protect that. So the way they kill the <laughs> opium is not just burning; they have to use the, the wood,
ใช้ไม้ตี
Bamboo.
bamboo wood. Just just heat it, and it's that kill from the ground, not the whole. Okay.
มันก็จะช้ำแล้วก็หักไป
Ah.
ค่ะ การทำลายฝิ่นเนี่ยเราจะใช้เคียวเนี่ยค่ะในการเกี่ยวออกมานะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเหี่ยวเฉาไปเองนะคะ เราจะไม่เผานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวควันจะส่งผลต่อมนุษย์ได้นะคะ
ง่ายๆเลยใช้หลอดลิปไอ้ขวดลิโพเจาะรู แล้วก็ทำด้าม หรือไม่งั้นก็ใช้แจกันเซรามิก
คุณแม่พัชรีก็พาเรามาดูแฟชั่นกระบอกฝิ่นค่ะ กระบอกสูบฝิ่นเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายขนาดเลยค่ะ รวมถึงวัสดุต่างๆที่นำมาใช้เนี่ยก็มีทั้งไม้แล้วก็โลหะค่ะ อาจจะแสดงถึงชนชั้นในสมัยก่อนก็ได้นะคะ
<laughs> They can use from the bottle.
เก็บยันเสื่อที่เอาไว้สูบฝิ่นเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้มันจะมีคุณสมบัติพิเศษคือระบายความร้อนได้ดี เพราะฉะนั้นนอนแล้วจะเย็นสบายโรงฝิ่นทุกโรงก็จะปูด้วยเสื่อนี้
Mm.
อย่างที่คุณแม่บอกค่ะ การสูบฝิ่นสมัยก่อนเนี่ยเป็นอะไรที่จริงจังมาก แล้วมีโรงฝิ่นด้วยนะคะ
ฝิ่นก็ระงับปวดใช้ในสงครามใช้ในอะไรเยอะ
สมัยก่อน
เดี๋ยวนี้คนเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้มอร์ฟีน
Mm-hmm. So they are good side and bad side. Teachers say.
สิบกิโลของฝิ่นได้มอร์ฟีนหนึ่งกิโล
Yeah. Can be a good medicine, right? Morphine that you can use for
หรือหรือไม่ก็ได้เฮโรอีนหนึ่งกิโล
mm, heroin. Yeah.
ได้ไหม ที่สำคัญ
But people use people use it in the wrong way.
คือมอร์ฟีน
They
ของทุกอย่างนะคะ มันก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสียค่ะ อย่างฝิ่นเนี่ยก็จะได้ทั้งมอร์ฟีนและเฮโรอีนค่ะ ที่จะมาใช้ทางการแพทย์นะคะ แต่ว่าก็เป็นสารเสพติดเช่นกันค่ะ
ขุนสาขนฝิ่นสิบหกตันมาส่งให้นายพลอ้วนนายพลของลาวแล้วไม่ยอมจ่ายค่าผ่านทางให้กองพลเก้าสิบสามหรือจีนฮ่อกองพลเก้าสิบสามก็เลยมาตี
Uh-huh. Mm.
ตีก็ข้ามจากพม่าเนี่ยเข้าไปในลาว
Mm.
เพราะว่าจะเอาฝิ่นไปส่งให้ลาวอยู่แล้ว ตอนนี้สถานที่ตรงข้ามเราคือลาวที่เรามองไปเห็นบ่อนคาสิโนเยอะๆ
เล่ากันทั้งประวัติการก่อสงครามกันอยู่ระหว่างสามชายแดนค่ะ คล้ายๆเหมือนระบบมาเฟียเหมือนกันนะคะ คุณแม่เล่าไปก็ขนลุกไปค่ะว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอคะในชายแดนของไทยเรานอกจากนี้นะคะก็ยังมีส่วนที่เป็นนิทรรศการจำลองรูปแบบของบ้านนะคะที่อยู่ในชายแดนของสามเหลี่ยมทองคำค่ะ ก็จะมีตัวยาแล้วก็รูปภาพนะคะของผู้นำลาวในสมัยนั้นนะคะ รวมถึงสิ่งต่างๆนะคะที่จำลองมาเหมือนเป็นสถานที่จริงๆเลยค่ะ ใครนะคะที่สนใจอยากกลับมาเที่ยวเมืองไทยนะคะ ที่นี่ค่ะมีให้เที่ยวหลายอย่างแล้วก็มีความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยมทองคำค่ะ คุณแม่พัชรีพร้อมที่จะให้ข้อมูลและความรู้ต่างๆในประวัติศาสตร์นะคะ เพื่อที่ให้เรารับรู้ว่าโทษและประโยชน์ของฝิ่นคืออะไร แล้วก็มีความเป็นมาและวัฒนธรรมอย่างไรนะคะ ในสามเหลี่ยมทองคำค่ะ
Thank you so much, Kun Pachali, for education, and it's so much thing that you put all together. It fascinates me and inspiration for everybody don't know anything about opium. So as you see, opium, there can be a both side, right? If you use the right way, it can be a good drug.
Right? And helping other people. But if you take it in the wrong way, it's you can kill yourself. Not just killing yourself, it's killing all of the life cycle of all the kids, you know, like crime and everything. I mean, I don't have to name all this. ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อยากจะฝากข้อความอะไรไว้สำหรับให้ทุกคนที่จำเรื่องฝิ่นได้บ้าง
ยินดีค่ะ
แล้วก็ทำเหตุผลอะไรถึงได้museum นี้ทิ้งไว้ให้พวกคนรุ่นหลังได้ดูค่ะ
เอาสั้นๆเลยกันนะคะ
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์เราเพิ่งปรับปรุงใหม่เสร็จเมื่อ ห้า มีนา หกห้า
อื
นี่เองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญมาเยี่ยมชมนะคะ
ม So anyone want to learn more about opium, and the good side, good downside, or anything you want to learn about it, you can see it from my video, but it's better that you come see yourself and come visit
ค่ะ
our museum.
ขอบคุณค่ะ
Thank you so much. ขอบคุณค่ะ
Like, subscribe, or comment in this channel
ขอถ่ายรูป กับคุณพี่หน่อยนะคะ
if you wanna hear what upcoming next in our community. Follow me on the next video.